วันนั้นอ่าอะไรนะลาเจนเสนอมาอย่างผม ผมบอกตอนวันที่สามเข้าก่อน ท่านเห็นด้วยไหมอ่าท่านเลขาครับเห็นด้วยไหมเอาตามนั้นไหม
เรื่อง
แล้วได้ถามทับคลอยังอะ
นะ
ถามที่วัดมงคลทับคลอเขาหรือยังกำหนดการ
ที่ตะข้อเด็กกำหนดการนะวันที่สิบหกจัดกีฬาใช่ไหมผมก็สวดใช่ไหมแล้วก็สิบเจ็ดก็ถวาย
ที่กำหนด
เขาไปจัดแต่เช้าแล้วกีฬา
นะ
กีฬาเขาไปทำแต่เช้าแล้ว
วันที่สิบหก
สิบหกเขาไปทำแต่เช้าแล้ว
แต่นี้ที่ผมต้องการนี่ก็คือ เราได้เงินมาทั้งหมดเกือบกับหกแสน ผมอยากให้ประกาศ ใครจะเป็นคนประกาศในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
นี่ไงเออใครก็ได้
ร้อยกว่าคนนะ นี่เขาต้องรับเงินนะ
ร้อยหก
ก็ก็ก็มันก็อ่านด้วยกันได้มันเป็นมีมีทั้ง
ท่าน รับเงิน ใครจะอ่าน
มีทั้งอ่าชื่ออะไรนะ
ไพฑูรย์เจนยุทธ
ไปโทนเจนยุทธแล้วก็พวกเอ่อ
คนอ่าน
ทองอะไรทองโค้อะก็ต้องมาอีก
ปีแล้วเนี่ยนี่
สลับกันอ่าน
ไม่มีปัญหา
ทำการเงินด้วยอ่านด้วยโอ้มันมากไป
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาพี่ไม่มีปัญหาเรื่อง
เออต้องมี
อ่างั้น
อ่านไม่มี
ปัญหาเรา
งั้นเดี๋ยวก็
ปัญหา
ต้องหาคนให้คนอ่าน
กำหนดเลยผมว่ากำหนดดีกว่า
หาคนอ่าน
ก็ก็อย่างที่ว่าเนี่ยเอามีใครมั่งก็ให้ก็เปลี่ยนกันก็ได้
เปลี่ยน
เออ
เพราะว่า
กันคนละกี่คนคนละกี่คนน่ะ
ใช่
อ่าเอา
โอ้ยนักพูดไม่เป็น
ก็
ก็เปลี่ยนกันเอาคนละกี่คน
ปัญหาหรอกครับ
เอาท่านน่ะเป็นประธานแล้วก็เอาเรื่องของ
ทวี
ไม่เป็นไรก็
คนนะ
เนี่
ให้
เออ
ยก็เนี่ย
ให้
สลับกัน
ให้เขาไป
นี่เขาถ่ายเนี่ยถ่ายรูปไปอยู่นะ
อ่าให้เขาเป็นผู้จัดการให้เขาเป็นผู้จัดการ
เออ เป็น
ไม่ไม่เป็นเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของอ่าประชาสัมพันธ์
เออเป็นผู้ดำเนินการ
ส่วนใครจะไปพูดอะไรนั้นเดี๋ยวคุยกันเอง
นะ
เออได้ได้ได้
ก็
ครับ
ร้อย
คือ
ครับโอเค
มันร้อยกว่าท่านอ่านคนเดียวไหวไหม
โอ้ ผมไม่เป็นปัญหาแล้วครับ คนพูดอ่ะขอให้ได้พูดเถอะ
ไหวไหว
นะนะ
นี่นี่คนนี้นี่ตัวแทนได้มีปัญหาแล้วมีปัญหาพี่อ่ะ
ผมยังคิดว่าผมจะไปอยู่ เพราะว่าจะไปหาพี่ชายอีกครั้งหนึ่งก็คือจะไปที่นี่ด้วยนั่นแหละ
ไปต้องไปดิ
อ่าไอ้ไอ้ที่ว่าถ่ายถ่ายภาพมาให้ดูอ่ะ
ตรงนี้พี่ทวีก็อ่านคนเดียวได้
นะ
อืมอ่าประกาศอ่า
ไร
แล้วก็เรื่องเรื่องวิธีการมอบเราทำไง
ได้
ขนาดเขาประกาศนะชื่อสอบคนนี้เขายังประกาศได้เลย
แต่มี อาจารย์สมควรก็เสนอมา มีไหมที่ว่าจะมอบข้าวสารสักสิบถังให้โรงเรียนยากจน
หืม
มีไหม ตรงนี้เขาถามถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเขานึกถึงว่าตอนที่เราเด็กๆมันอดอยากที่หายไม่มีข้าวเนี่ยจะอยากกินอะไรเนี้ยเขามองว่าส่วนส่วนน้อยเนี่ยนั่นคือเราไปน้ำใจเล็ก ๆ น้อยๆตรงนี้มีไหมให้ลูกถาม
ปีปีก่อนโน้นเนี่ยคุณจันจิรัตน์จันทร์ศรี
เออปีปีปีเอ่อคืนสู่เหย้าดูเหมือนจติรัตน์เขาเอ่อมอบทุน
มอบทุนการศึกษาให้นักเรียน ทุนการศึกษาให้เด็ก
ทุนอะไรใช่ไหมใช่ไหมอาจารย์
อันนั้นคืนสู่เหย้าอันนี้เรา
อ่าอ่าคือครั้งนี้จะอะไรนะจะเอาเป็นข้าวสาร
ครับ มีไหมพอพอจะให้บ้างไหมครับโรงเรียนไหนก็ได้ เออ
มากน้อยอ่าลองลองพูดให้ฟังเลยครับ
แค่สิบถังแค่เนี้ย
สิบถัง
ถังละสามพันกว่าบาทสองพันกว่าบาท
ถังละเหรอ
ถังละสองสองสองร้อยกว่าบาทมั้ง
อ๋อ
สามร้อย
รวมแล้วสามพันกว่าบาทใช่ไหมอะ
นี่เขาเสนอมาเพราะว่าเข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 าเรื่องที่เขาแบบไปแล้วมันอดนั่น
อ่าท่านอาจอ่าท่านอาจารย์พิจารณาดูว่า การสนับสนุนจากเอ่อจากสิทธิ์มงคลทับคอให้กับโรงเรียนเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมใช่ไหม
ใช่เขาเป็นไปได้ไหมเขาเสนอมา
อ่า อ่าครับผมอ่าแล้วแต่
ให้
มองยังไงครับ
เออได้เลย
อาจจะให้โรงเรียนไหนอ่ะ
โรงเรียนแถวนั้นหรือเปล่า
โรงเรียนแถว